สำหรับบรรยากาศเช้าวันอาทิตย์ที่สวนเพชรรีสอร์ท เรายังคงมีกิจกรรมสันทนาการที่สนุกสนานให้กับสมาชิกพรนุภาพกิมมิคแชลเลนจ์ได้ สัมผัสและก็สนุกสนานกันอย่างมากมายนะครับ เริ่มโดยการลงทะเบียนใครที่ต้องการที่จะร่วมในกิจกรรมใดก็มาเลือกลงทะเบียนในกิจกรรมนั้นๆนะครับ
ชื่ออะไรนะ ชื่อนี้แหละ
ผมชอบมาทีหลัง
ชื่ออะไรนะ ชื่อนี้แหละรู้เรื่องชื่อนี้แหละรู้เรื่อง
สำหรับกิจกรรมหนึ่งที่สนุกสนานไม่น้อยเลยทีเดียวก็คือ สันทนาการป่าลั่นในยามเช้านะครับซึ่งเป็นกิจกรรมแรกนะฮะ ที่สมาชิกได้มีโอกาสสัมผัส ว่าสันทนาการที่แปลกใหม่ที่ไม่เคยพบมาก่อนเช่นนี้จะมีความรู้สึกอย่างไรก็สนุกกันไปทั้ง ผู้เล่นนะครับแล้วก็ ผู้ชมนะครับที่ส่งเสียงเชียร์เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสันทนาการป่าลั่น เป็นอย่างไรนะครับ
เกินร้อยนะครับใจเป็นใจใช่ไหมครับน้ำหนักเกินร้อยครับดูครับ ร้อยครับเตรียมตัวเตรียมตัว1 2เริ่มครับไป ฟังเสียงเลยครับ
สำหรับกติกาของสถานการณ์นี้นะครับก็คือว่าให้แต่ละทีมซึ่งมีทีมละ5ท่านเนี่ย ส่งผู้เล่นแต่ละคนโดยการปิดตานะครับเดินมายังจุดที่กำหนดนี้นะฮะเพื่อ เก็บลูกกอล์ฟนะฮะเมื่อได้ลูกกอล์ฟแล้วเนี่ยก็จะต้อง เหมือนกับวิ่งผลัดนะครับเดินกลับ ไปยังหาทีมของตนเองเพื่อให้ผู้เล่น ในทีมคนที่2เนี่ยทำหน้าที่แบบเดียวกันนะครับ นี่ก็ทีมแรกนี่ ชีวิววิเลฟนี่ก็ได้ไปแล้วนะครับส่วนอีกทีมหนึ่งนี่ยังนะครับยังงมกันอยู่นะครับ สำหรับผู้เล่นทีมแรกนะครับที่ได้ลูกกอล์ฟไปแล้วนี่ก็ยังไม่หมดอุปสรรคนะฮะยังต้องเดินกลับไปหาทีมตนเองนี่ก็เกือบจะเดินตกน้ำไปแล้วนะครับ <laughs> ครับอีกทีมหนึ่งเป็นไงครับโอ้โห ค้นหาลูกกอล์ฟอยู่นานเหลือเกิน
ห้ามออกจากกลวยครับห้ามออกจากกลวยมาครับ ห้ามมาบอกใกล้ๆครับได้แล้วได้แล้ว
นอกจากทีมผู้เล่นแล้วนะครับที่อยู่ระหว่างการแข่งขันนะครับก็ยังมีกองเชียร์นะครับที่เป็นผู้ชมทั้งหลายที่อยู่รอบๆบริเวณนั้นนะก็สนุกไปกับเกมด้วยเช่นกันเรียกว่ามีอารมณ์ร่วมนะครับ
ปิดตาแล้วปิดตาแล้วครับเอาเชิญครับคนที่สามเชิญครับคนที่สามเชิญ
นอกจากการส่งเสียงเชียร์เพื่อนร่วมทีมนะครับหรือว่าชี้เส้นทางที่ให้ไปนะครับ เรียกว่าเสียงเป็นตัวนำนะฮะก็มีกองเชียร์อื่นๆนะครับหรือผู้ชมเนี่ยมีการกลั่นแกล้งเล็กน้อยนะครับ บอกทางผิดบอกทางถูกนะครับ
ถอยไปเลยถอยอีกนะตรงไปตรงไป ตรงไปตรงไปเลย โน่นนะเจ๊
ก็ต้องขอขอบพระคุณบริษัทพรนุภาพมอเตอร์ไบค์จำกัดนะครับที่ได้มอบความสนุกสนานความบันเทิงเหล่านี้ให้กับสมาชิกชาวจังหวัดเพชรบุรี หวังว่าคงจะมีโอกาสได้กลับมาพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับสวัสดี
ได้แล้ว เกียร์อะไรเกียร์
เอามือเบสวงฮอลิเดย์หล่อที่สุดในจังหวัดเพชรบุรีนะครับ แต่ที่สำคัญเจ้าชู้ที่สุดเหมือนกัน พวกที่เราลงทุนทั้งที่เมาและที่โมที่คุย พวกที่เราลงทุนทั้งที่เมาและที่โมที่คุย